ลูกค้าจ๋าถ้าไม่ทันก็ต้องรอรอบหน้านะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเราไม่ได้มีกันทุกวันเนาะใครที่อยากลดแบบใบเฟิร์นนี่ลูกสองแล้วทำหมันแล้วจากเจ็ดสิบแปดก็เหลือสี่สิบแปด สี่สิบเก้านะคะลดลงมาประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลนะคะลูกค้ากางเกงตอนนี้ก็คือใส่ไซส์ M ค่ะเมื่อก่อนคือบอกเลยว่า เอว สามสิบหก ไซส์ธรรมดาปกติแบบนี้ใส่ไม่ได้นะคะใส่ได้คือจะเป็นแบบกางเกงเอวยางยืดเอวเอว smock นะคะใครที่เคยอ้วนจะรู้เลยจะเข้าใจเลยนะคะต้นแขนต้นขาใหญ่มากบอกเลยว่าตัวนี้จะช่วยลดได้จริงทุกสัดส่วนนะคะไม่ได้ลดเฉพาะจุดนะไม่ใช่แบบลดลงแค่หน้าท้องนะคะลูกค้าลดทุกสัดส่วนค่ะบางคนดื้อยามากน้ำหนักไม่ลดแต่สัดส่วนเล็กลง คือกางเกงตัวเดิมอ่ะ เขาเอิ้นว่าไงอ่ะ เมื่อก่อนใส่แล้วแน่นพอหยิบมาใส่แล้วมันหลวมเออมันเริ่มหลวมแต่น้ำหนักบางคนไม่ลดไม่ลดแต่สัดส่วนลดก็โอเคเนาะโอเคไหมคะลูกค้าคำถามนี้ฮอตที่สุดตอบอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะถามว่าหนึ่งกล่องลดได้เยอะสุดกี่กิโลมีลูกค้าที่กินแล้วรีวิวให้เยอะสุดคนที่ไม่รีวิวก็มีเนาะเยอะสุดคือสิบสองกิโลแต่น้ำหนักตัวแกเยอะมากคือเกือบร้อยสามสิบกิโลแกอ้วนแบบกรรมพันธุ์ยังลดอ่ะหนูแบบกราบเลยพี่เออลูกค้าบอก เขาแบบ กล่องละเป็นพันสองพันก็ซื้อออกรายการทีวีชื่อดังก็ซื้อแต่ไม่เห็นผลมาเจอตัวนี้หนึ่งกล่องฟาดไปสิบสองกิโลจัดโปรโมชั่นนะคะคุณพี่ ขอยี่สิบท่านแรกค่ะอ่ะหนูฟังคนให้แม่หน่อย ห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายค่ะวันนี้ฟังดีๆนะจ๊ะห้าร้อยเก้าสิบบาทปกติกล่องนี้คือราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะ มีสิบห้าเม็ดทานได้สิบห้าวันจบนะคะวันไหนกินหนักฟาดสองเม็ดได้เลยค่ะตัวนี้นะคะสังเกตดูขี้ตัวเองดีๆนะคะลูกค้าเพราะว่าไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะลูกค้ารีวิวขี้ให้หนูเยอะมากนะคะส่องดูขี้ตัวเองขี้เสร็จนะคะก็จะมีไขมันแล้วก็แป้งออกมาด้วย ขอบคุณสำหรับรีวิวขี้วันนี้นะคะรีวิวขี้เยอะมากอ่ะจากห้าร้อยเก้าสิบวันนี้จัดโปรขอยี่สิบท่านแรกนะคะฟังนะใครจะรับพิมพ์ ซี เอฟ จำนวนกล่องแล้ว capture ทักแชทเพจนี้พร้อมโอนก่อนเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะลูกค้า รับไปในราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทหนูจัดส่งฟรีให้ด้วยค่ะปรบมือค่ะ อ่ะสำหรับใครที่อยากได้โปรสองกล่องนะคะจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้ลดเหลือแค่เก้าร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้า เอ่อโปรสี่กล่องค่ะ สองพันสามร้อยหกสิบ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเก้าร้อยบาทถ้วนเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถ้วนจัดส่งฟรีให้ด้วยสำหรับโปรหกกล่องค่ะจาก สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทจะส่งฟรีค่ะลูกค้าและก็สำหรับโปรล้มช้างโปรจากคนที่โยโย่มาเลยคือสิบสองกล่องสิบสองกล่องนี้จะเป็น rate เท่า rate ตัวแทนเลยนะคะ rate ราคาส่งไปเลยจาก เจ็ดพันแปดสิบ บาทลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีอ่ะเร็วค่ะลูกค้าใครฟังไม่ทันดูที่ปักหมุด ดูที่ปักหมุด capture แล้วทักแชทค่ะใคร ซี เอฟ แล้ว capture แล้วทักแชทได้เลยใครไม่พร้อมโอนสามารถ เก็บปลายทางได้ เก็บเงินถึงหน้าบ้านค่ะลูกค้าอ่ะเร็วใครรับพิมพ์ ซี เอฟ จำนวนกล่องแล้ว capture ทักแชทได้เลยค่ะลูกค้าขอ ยี่สิบ ท่านแรกนะคะ ลูกค้า หนูขอแค่ ยี่สิบ ท่านแรก ไม่ต้องเอาแชร์มาแลกไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น F ให้ทันก็พอค่ะ หมดคือหมดค่ะโปรนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ได้จัดโปรทุกวันนะคะ